หลังจากสมช.มีมติให้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสรชลเป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบการสกัดน้ำมันและยุทธปัจจัยทางทะเลกับเรือสัญชาติไทยที่เอื้อต่อการทำสงครามในกัมพูชารวมถึงที่หมายปลายทางของสินค้าส่วนรถขนส่งน้ำมันที่จอดบริเวณช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีได้รับการยืนยันจากกระทรวงพลังงานไม่มีการส่งออกจากไทยไปกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางเรือแต่ส่งไปลาวเพื่อใช้หมุนเวียนในประเทศและประกอบธุรกิจขณะที่สรชลยกระดับบูรณาการหน่วยงานทางทะเลเพื่อรองรับมติของสมช.เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าด้านพลังงานและการส่งสินค้ายุทธปัจจัยไปในพื้นที่กัมพูชาโดยแบ่งออกเป็น4ด้านดังนี้ 1. ติดตามและประเมินการดำเนินกิจกรรมทางทะเลด้านการค้าการขนส่งพลังงานและการแจ้งเตือนภัยที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา 2. บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวกับการส่งออกและนำเข้าน้ำมันรวมถึงยุทธภัณฑ์ห้ามการขนส่งน้ำมันและสินค้ายุทธปัจจัยไปกัมพูชาทั้งในส่วนของท่าเรือ 23 จังหวัดชายทะเลเพื่อป้องกันไม่ให้ลักลอบหรือลำเลียงไปยังกัมพูชา 3. ออกมาตรการห้ามเรือสัญชาติกัมพูชาเข้ามาจอดในน่านน้ำภายในท่าเรือของไทยและตรวจสอบเรือที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยในทะเลทุกกรณี และ 4. แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของเรือไทยและลูกเรือไทยในการดำเนินกิจกรรมทางทะเลในภาคการขนส่งและภาคประมงยืนยันเรามีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อป้องกันมิให้สินค้าเรือประมงที่ดำเนินการโดยสุจริตตกเป็นเป้าหรือมีความเสี่ยงซึ่งมาตรการดังกล่าวดำเนินการตามอำนาจอธิปไตยของรัฐไทยและสอดคล้องกับอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลโดยป้องกันมิให้การดำเนินการทางทะเลมีส่วนเข้าไปสนับสนุนกัมพูชาหรือส่งผลกระทบต่อการสร้างความไม่ปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างไรก็ดีการแสดงตนไปเป็นเรือสัญชาติอื่นหรือแสดงชื่อที่ผิดไปจากที่จดแจ้งไว้ในทะเบียนจะถือเป็นพฤติกรรมที่ละเมิดต่อเสรีภาพการผ่านโดยสุจริตของรัฐชายฝั่งดังนั้นเรือที่มีพฤติกรรมผิดปกติต่างๆจะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดทั้งในทะเลและท่าเรือของไทย ส่วนบทลงโทษของเรือไทยหากลักลอบส่งน้ำมันและยุทธภัณฑ์ไปยังกัมพูชาจะผิดต่อกฎหมายนำเข้าและส่งออกจึงขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องของการแสดงตนและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดหากมีการใช้เรือที่ไม่แสดงสัญชาติหรือแสดงสัญชาติเป็นชาติอื่นจะสามารถจับกุมและดำเนินการได้ ขณะที่เพจคัดข่าวได้เผยมุมมองไว้อย่างน่าสนใจว่าไทยปิดล้อมทะเลกัมพูชาเส้นแดงทางทหารที่เสี่ยงแต่คำนวณแล้วเขมรไม่กล้าประกาศสงครามเพราะเจ็บหนักกว่าแน่ รู้หรือไม่การปิดล้อมทางทะเลตามนิยาม UNGA Resolution 3314 ข้อ 3 วงเล็บ 4 ซึ่งถือเป็น Act of Aggression ชัดๆ ถ้าทำโดยกองกำลังติดอาวุธของรัฐหนึ่งต่ออีกรัฐหนึ่งเข้าข่ายเหตุแห่งสงครามได้มีนัยยะเท่ากับประกาศสงครามแต่ไทยคำนวณมาดีแล้วปิดล้อมแบบนี้เสี่ยงแต่ไม่ถึงขั้นประกาศสงครามเต็มรูปแบบเพราะรู้ว่าเขมรไม่กล้าเอาประเด็นนี้มาเป็นเหตุเปิดสงครามจริงจัง ทำไมเขมรถึงไม่กล้า เหตุผลที่เขมรกลืนน้ำลายยอมรับเส้นแดงนี้ 1. กองทัพเรือเขมรอ่อนแอ เรือลาดตระเวนชายฝั่งเก่าๆมีไม่กี่ลำไม่มีเรือรบน้ำลึกไม่มีขีดความสามารถทะลุวงล้อมหรือตอบโต้จริงจังทำได้แค่ยืนมองจากฝั่งถ้าประกาศสงครามเขมรจะเสียเปรียบหนักเพราะไทยครองทะเลได้เต็มตัว 2. เสียมากกว่าได้ ถ้าเขมรประกาศสงครามก่อนไทยมีสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา 51 โจมตีเต็มสูบเขมรจะถูกมองเป็นผู้รุกรานในสายตานานาชาติเพราะเริ่มสงครามด้วยการประกาศอาเซียนจีนแม้แต่พันธมิตรอาจไม่ช่วยเต็มที่เพราะเขมรเป็นฝ่ายเปิดก่อน 3. จีนไม่สนับสนุนเปิดสงครามเต็มรูปแบบปักกิ่งอยากให้เขมรเป็นฐานที่มั่นในอาเซียนไม่ใช่สนามรบจริงจังถ้าสงครามลามจีนเสียภาพลักษณ์และการลงทุนภายในภูมิภาคไทยเลยปิดล้อมแบบขึงเส้นแดงบีบเศรษฐกิจลำเลียงเสบียงแต่อาจไม่ถึงขั้นยิงเรือเขมรหรือบุกท่าเรือเสี่ยงแต่คำนวณแล้วว่าเขมรทำอะไรไม่ได้มากกว่ายอมรับผล ปิดล้อมแบบนี้ไม่ใช่สงครามแต่เจ็บพอตัวตัดน้ำมันยุทธภัณฑ์เสบียงทางทะเลเขมรต้องอ้อมบกผ่านลาวเวียดนามแพงช้าขาดแคลนเริ่มมาแนวหน้าเขมรขวัญตกเสบียงไม่พอรถถังเคลื่อนยาก แต่ไทยก็ระวังไม่บุกท่าเรือไม่ยึดท่าเรือพาณิชย์เพื่อไม่ให้เขมรมีข้ออ้างประกาศสงครามจริงเกมเส้นแดงใครกล้าข้ามก่อนเสียก่อนไทยปิดล้อมทะเลเส้นแดนทางทหารที่เสี่ยงแต่คำนวณแล้วเขมรไม่กล้าประกาศสงครามเพราะเสียมากกว่าได้กองทัพไม่พร้อมภาพลักษณ์พังพันธมิตรไม่ช่วยเต็มที่สุดท้ายเขมรทำได้แค่ประท้วงปิดด่านตอบโต้แต่ทะเลไทยคุมอยู่สงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่ปืนแต่คือการบีบให้อีกฝ่ายหมดแรงก่อน